เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราไปเจอหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่บะหมี่เกี๊ยวเออไม่ใช่บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนหนึ่งบวกสองบวกสามบวกไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบทำไงครับ พิจารณาก่อนหนึ่งบวกสองบวกสามไปเรื่อยๆจนถึงยี่สิบต้นบวกปลายยี่สิบเอ็ดคูณจำนวนคูณยี่สิบหารด้วยสองพลิกกลับเลยครับสองส่วนยี่สิบคูณยี่สิบเอ็ด หนึ่งบวกสองบวกสามไปจนถึงสิบเก้าก็เช่นกันต้นบวกปลายยี่สิบคูณสิบเก้าหารสองพลิกกลับสองส่วนสิบเก้าคูณยี่สิบว้าวสองส่วนสิบแปดคูณสิบเก้าไปเรื่อยๆจนถึงสองส่วนต้นบวกปลายสาม สามคูณสองบวกมาเรื่อยๆสองส่วนสามคูณสี่ใช่ไหมครับเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะดึงตัวร่วมเลขสองออกมาได้ เอ้ากลายเป็นเศษส่วนเทเลสโคปิกหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามบวกหนึ่งส่วนสามลบหนึ่งส่วนสี่บวกไปเรื่อยๆจนถึงหนึ่งส่วนสิบเก้า ลบหนึ่งส่วนยี่สิบบวกหนึ่งส่วนยี่สิบลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ดเหลือตัวไหนเนี่ยเหลือหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนยี่สิบเอ็ด คูณที่สองครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้เป็นสอง สิบเก้าส่วนด้วยสี่สิบสอง ก็จะได้เป็นสิบเก้าส่วนยี่สิบเอ็ดครับ